พามาชมวิถีชีวิตเกษตรกรไทยครับผม เกษตรกร เขาเอิ้นว่าเอาตัวรอดอีกวิธีหนึ่งครับผม ขายแตงโม แตงโมขายบ่ออกปลูกแตงโมแล้ว พ่อค้าบ่เข้าราคาตก ขายบ่ออก บักโมเน่าครับให้ พากัน เอามาจกในขายครับผมบัดนี้ จกในขาย ล้างบักหลายเด้ครับผม จกในขายแยกในเอามาล้างครับผม มีเครื่องแยกใน หลังจากแยกแล้วต้องเอามาล้างครับผม ไปจกจากไฮ่มันสิเป็นแบบนี้ครับผมพี่น้อง อันนี้บ่ทันล้าง แยกในออก แยกเนื้อมันออกเอาแต่เม็ดมันมาครับผม เอามาล้าง ล้างแล้วสิเป็นแบบนี้ เนี่ยครับผมแดงจึ่งขึงเลย เนี่ย ล้างแล้วเอาไปตากครับผม แดดกำลังออกเลยพุ่น แดดกำลังออก มื้อนี้เห็นแดดแล้ว ตากแดดเอาไป พ่อค้าเพิ่นสิมารับเอาอยู่บ้านครับผม โลละ 200 ส่งเพิ่น แตงโมมีสองสายพันธุ์ครับผมอยู่นี่ อันนี้ของตอร์ปิโด เม็ดน้อยๆ เม็ดน้อยๆ แต่ลูกใหญ่ครับผม ตอร์ปิโด นี่พี่น้องเพิ่นพากันมาล้างนะครับผม วิธีล้าง นี่บ่ทันล้างครับผม หลายเลยครับ 200-300 400 กิโล 300-400 กิโล จะเสร็จไหมวันนี้ เสร็จ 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 เสร็จ
ถ้าเพิ่นย่างหันมายิ้มว่าเป็นแฝด
ว่าผู้เดียว เขาเอาไปเทียบใส่กันนะตัว
คือคัก
แม่นคือคักเนาะ บุคลิกของคนก็คือกันแหม เยี่ยมก็บ่ค่อยอันนั้น คือมนต์แคนเลยล่ะ เขาจนอันนั้น มนต์แคนลาวก็เป็นทหารเด้ล่ะ แม่ทัพภาคที่ 2 คุ้ม ภาคนี่เพิ่นคุ้มศรีสะเกษ สุรินทร์ แถวอุบล แถวฮอดอำนาจเจริญพุ้นละมั้งครับผม แม่ทัพภาค แม่ภาค ภาคหนึ่งสิคุ้มอยู่สี่ห้าจังหวัดบ่ แม่นบ่ ถ้าผมจำบ่ผิด สี่ห้าจังหวัด แม่ทัพภาคที่ 2 มาชมวิธีล้างแตงครับผม ล้างในแตงขาย แยกเม็ดในแตงโม ในแตงโมครับผมพี่น้อง มาแต่เช้าๆ พุ่นเด้ครับผม มื้อนี้ 400 กิโล เกือบ 500 กิโลครับผม มาแต่เช้าๆ พุ่นครับ จนสายแล้ว หิวข้าวกันเบิดแล้ว <laughs> ผมก็หิวแล้ว ว่าน่ะกินคือกันครับผมพี่น้อง มาแต่เช้าๆ คือกัน ชมวิถีชีวิตครับผม นี่แหละครับผม ปลูกแตงโม ปีใดพ่อค้าบ่เข้าก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ
ไม่กูต้องไม่กู เพิ่นว่าตาตามาเอาเสีย
ผู้ใดมีไฮ่หลายๆ ครับผม โละอ้อยออก อ้อยตอสอง โละออกแล้วบ่ปลูกมันก็สิปลูกแตงโม บ่ปล่อยให้ว่างครับผม คันปีใดราคามันดีๆ นี่เพิ่นสิปลูกมันกัน ปีนี้ราคามันบ่ค่อยดีครับผม บาทกว่า บาท 30 บาท 35 อยู่ประมาณนี้ พี่น้องเพิ่นได้ปลูกแตงโมครับ ปลูกแตงโม ปลูกหลายเด้ครับผมพี่น้อง พากันชวนกันปลูกแตงโม
อย่าทำงานไปใกล้เขา เขาสิบ่ว่ามันจะสูบ
ปลูกแตงโม ปลูก พอปลูกแล้วพ่อค้าบ่เข้าอีกครับผม ซ้ำเติมเกษตรกร ซ้ำเติมเกษตรกรครับ ดี แต่ว่าปลูกแตงโม มันเป็นพืชอายุสั้นครับผม 60 วันก็เก็บได้แล้วครับ นี่ครับผม พ่อค้าบ่เข้าก็จกในขาย จกในขายดีกว่าขายหน่วยเพิ่นเด้อครับผม ขายหน่วยเพิ่นซื้อกิโลละ 2 บาท บาทกว่า 2 บาท คัดไซส์เด้อครับผม เพิ่นคัดไซส์ ก็สิประมาณนี้แหละครับผม ไอ้ราคาคันขายหน่วย มีอีกแบบหนึ่งก็คือเหมาป่า เหมาป่าไป ปีนี้พ่อค้าบ่เข้า ขายในครับผม จกในขาย เนี่ย จกในขายโลหนึ่ง 200 พุ้นเด้อครับผมพี่น้อง ดีกว่าเฮ็ดมัน ดีกว่าเฮ็ดอ้อยอีก เนี่ย เวลาก็แค่ 2 เดือนหนึ่ง เนี่ย ขอให้มีพ่อค้ามาซื้อครับผม โลละ 200 โลละ 200 พ่อค้ามารับฮอดบ้าน แต่ว่าเฮาไปซื้อ เวลาเฮาสิไปซื้อเม็ดแตงโมมาขายนะครับผม เวลาเฮามาซื้อ ซื้อนำเพิ่น
บอกมาขายบ้านนาฝายจ้า
ถุง
รับซื้อ วางสิ ถุง โฆษณาให้ข่อยนำแน่เจ้าก็ได้
ถุงหนึ่งกะโลหนึ่ง โลหนึ่ง 2,000 เวลาซื้อ 200 ขาย 2,000